ตอนนี้มีข้อดีก็คือว่า งบประมาณของเทศบาล ในสมัยหน้าในปีหน้า เราไม่ต้องลาดยางแล้ว นะครับ เรามีงบประมาณ เป็นร้อยล้านที่จะมาเอาทำกับเด็กนะครับเอามาจ้างกับครูไม่ว่าครูไทยครูฝรั่งจ้างธุรการจ้างการเงินนะครับนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ
ไม่รังแก ผู้เพราะฉะนั้นคนที่ยังอยู่ต่างบ้าน วัยรุ่นผู้มีจิตอาสาการค้าด้านการขายกระจรทรัพย์เลี้ยวพัฒนาพงศ์หรือครูสอนคำหรือครูต้อมก็เพื่อนเพื่อนกับพี่น้องน้องอดีตสมาชิกสภาเทศ ไม่ต้องแนะนำตัวหมากี่โจนีแล้วครับผู้ลุง เกตซ้ำนี่เป็นเจ้าป่าเปียตังไว้ก่อน เกตซี่เนี่ยครับไม่เหล็กจันจารุคุณกิจกับ อันนี้ไล่ฐานดูจากนี้กับเจเจมน้อย ดื้อนงสั้นก็ บุญขั้นหรือซ่อต่อสู้ครับพี่น้องครับ ปิ้นกับพี่น้องครับ อดีตสมาชิกสภาเทศบาลเช่นกัน นายกเบอร์ เรื่องนายกเบอร์ จัดเจนนี่จำได้ และในขณะเดียวกัน ในขณะที่นั่งกันอยู่นานๆเนี่ยเกศทราบเรามีตัวแทนพี่น้อง เพื่อในท่านหาเป็นเจ้าบ้านได้เป็นตัวแทนออกมาคุย ออกมาชวนคุยออกมานำเสนอ
ที่ผมได้ตัดสินใจในเรื่องเล่นการเมือง มีใครหลายๆคนเดียวจะพัฒนาบ้านเมืองได้ไหม ผมก็ศึกษาเป็นเวลาหลายเดือน มีแต่คนเบื่อ ว่าทำไมนครตรังถึงป่วย ผมยืนยันครับ เทศบาลนครตรังไม่ป่วยครับ สิ่งที่ป่วยคือ ได้ผู้บริหารที่มาไม่ถูกที่ถูกทางครับ สิ่งก่อสร้างที่ไม่ตรงปกเนี่ยเราจะอยู่ได้ไหมครับ เปรียบเสมือนการบริหาร คือคนที่ไร้ฝีมือครับ
นางสาวนวฉัตรมูลิกาค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องไม้นะคะ เป็นผู้สมัครสมาชิกสภาเทศบาลนครตรัง ทีมหมอรักนครตรัง เบอร์สามค่ะ เขตสามด้วยค่ะ เขตนี้เลยค่ะ นานๆทีค่ะ กว่าเขาจะได้กลับบ้าน กว่าเขาจะได้กลับมาเจอครอบครัวหรือเพื่อนๆเก่าๆ ปีหนึ่งครั้งหนึ่งบางทีก็ สองปีครั้งค่ะ และทุกครั้งที่ เขา ทุกครั้งก่อนที่เขาจะกลับไปทำงานต่อเขาจะพูดกับน้องมายเสมอเลยว่า เขาไม่อยากกลับไปเลย เขาอยากอยู่ที่บ้าน เขาอยากอยู่กับครอบครัวค่ะ แต่ด้วยภาระหน้าที่ ที่เขาต้องแบกรับ ทำให้เขาจะต้องจากบ้าน ไปทำงานค่ะ เขาไม่สามารถอยู่ที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่ไม่มีงานรองรับเขาได้อย่างมากพอค่ะ กับอนาคตความมั่นคงของชีวิต และกลับกันค่ะครอบครัวเขาก็คงอยากจะอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตากัน
อายุเจ็ดปี จนถึงอายุสิบเจ็ดปี ผมอยู่กับวัดควนขันแห่งนี้ ออกจากวัดอายุสิบเจ็ด ทุกครัวเรือนในควนขันผมได้กินข้าวคนบาทเพราะท่านอาจารย์มุนอินทุวันโนครับ
จากขยะเข้ามา ลงลานเท ลงลานเทณวันนี้ก็คือจะมีกลุ่มคนที่เขาคัดแยกขยะรีไซเคิลออกไปก่อน นะครับขยะรีไซเคิลเศษเล็กเศษใหม่ พวกนี้แยกออกก่อนมีไส้ผ่านลำเลียง แยกขยะออกไปมันจะมีขยะส่วนหนึ่งที่เหลือก็คือเราจะพาเข้าเครื่อง นะครับเป็นเครื่อง เปิดฝ้าถุงเป็นเครื่องซับ ขยะนี้ให้ละเอียด นะครับหลังจากเราซับขยะนี้ละเอียดแล้วครับเราเอาขยะเนี่ยไปวางมีพื้นที่ของสำหรับมัก นะครับวางยาว รองโดยพาเลทนะครับมีแผ่นผีรองนะครับปรับขึ้นมาหลังจากเรามักเราเติมอากาศเราเอาผ้าคลุม ถ้าว่าจุดนี้เราจะได้อะไร เราจะได้หนามมัก จุลินทรีย์ได้หนามมักหนามมักตัวนี้เอาไปใช้เมื่อในคลองมีกลิ่นเหม็น ในคูระบายน้ำมีกลิ่นเหม็นต่างๆนานาเนี่ย น้ำมักตัวนี้สามารถนำไปใช้ได้ หลังจากเรามักได้ระยะเวลาเลยแล้วครับ เราเปิดออกมา ข้าวเขืองขัดแยกตอนนี้มันเป็นเขืองปันกับปันปันปัน ปันส่วนเนี้ยส่วนแหลกที่เราได้ก็คือหนึ่งเราจะได้ปุ๋ย ถึงโบอินทรีย์วัตถุมันย่อยแล้ว ปุ๋ยนี้นะครับเทศบาลก็สามารถนำไปใช้ส่วนสาธารณะต่างๆต่อไปไม่ต้องมีงบซื้อปุ๋ย นะครับเราเอาปุ๋ยตัวนี้นะครับไปใช้ในส่วนสาธารณะต่างๆ ถ้าเกิดว่ามีการเลื่อใช้เลื่อไล่ก็ตามชุมชนต่างๆเกิดมีกิจกรรมเกี่ยวกับการปลูกผักปลูกไร่ในครัวเรือนเนี่ยก็อาจจะ อาไปข้อได้นะครับเวทีของหม้อหลักเป็นเวทีที่ พ่อแม่พี่น้องทุกคนที่มาฟังเนี่ยมากับใจ มากับแรงเชียร์
คิดให้ดีทำให้เสร็จ นะครับเป็นนโยบายหลักนะครับเป็นสโลแกนสั้นๆที่เข้าใจว่าถ้าเราคิดอะไรเนี่ย เราต้องคิดให้ดีก่อนแต่ว่าไม่ใช่คิดให้ดีแค่นั้นนะครับ เราจะต้องฟังทุกคนด้วยไม่ใช่เราอยากจะทำอะไรถ้าเราได้รับความมอบหมายให้มาทำงานเพื่อเทศบาลนครตรังแล้วเราไม่ฟังทุกคนไม่ได้ พี่หมอเป็นคนหนึ่งที่เป็นเป็นหมอนะครับแต่เขามีธุรกิจส่วนตัวด้วยทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงแรมพี่หมอเข้าใจถึงด้านการรักษาคนแล้วก็ท่องเที่ยวไปในตัว ตบมือพี่หมอนิดนึงครับ ส่วนสาธารณะเนี่ยเราสามารถจัดโซนหนึ่งให้เป็น เช่าให้เอกชนเช่าทำร้านอาหารสิ อยู่ในครอบครัวอยู่ในแผงลอยอย่างเงี้ยมาจัดเข้าไปทำสันทนาการ ทำเรื่องดนตรีขึ้นมาสิ ใช่ไหมครับเพื่อดึงเงินและที่สำคัญนะครับผมอยากจะกล่าวว่านะครับ คนอาจจะไม่คิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆแต่ว่าจริงๆมันเป็นการทำเล็กๆให้เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ ทราบไหมครับว่าประเทศหนึ่งที่คนไทยไปเที่ยวมากๆเลยติดหนึ่งในสามของโลกเนี่ย เขาไม่ได้มีอะไรดีกว่าเรานะแต่เชื่อไหมเขาเขามีสิ่งเดียวดีกว่าเรา ห้องน้ำนั่นคือประเทศญี่ปุ่น นะครับ จังหวัดตรังเราคิดดูแล้วกันห้องน้ำสาธารณะเราอะไหวปะ สะอาดไหมครับพี่ สะอาดหรือเปล่าครับ ไม่สะอาดเลย ญี่ปุ่นเนี่ยไปทุกที่ห้องน้ำสาธารณะเขานะครับมีป้ายบอกมีความสะอาด มีคนดูแล จริงๆเรื่องตรงนี้ผมไม่ได้เข้าใจว่าเราละเลยมาได้ยังไงตั้งกี่ปี ทำง่ายๆครับการที่จะปรับปรุงห้องน้ำใหม่แค่เปลี่ยนกระเบื้องเปลี่ยนโถส้วม มีคนดูแลก็จ้างสิ ลงทุนก็ไม่เยอะ มีป้ายบอกหน่อยเป็นภาษาอังกฤษภาษาจีนภาษาไทย ซึ่งไม่ยากเลย ตรงเนี้ยถ้าเราทำได้ จะเป็นการดึงเม็ดเงินเข้ามาสู่จังหวัดตรังได้ดีมากเพราะว่าเอ้ยเออจังหวัดเราเนี่ยสะอาด เออให้คนมาดูสินะครับแล้วอันสุดท้ายผมจะพูดกับเกี่ยวเรื่อง ปัญหาสุนัขจรจัด นะครับเราต้องแก้ปัญหาสุนัขจรจัดด้วยเพราะว่าอะไร กระทบการท่องเที่ยวเยอะมากครับนักท่องเที่ยวแต่ละปีมาจังหวัดตรังแล้วก็โดนสุนัขกัดเนี่ยเรื่องใหญ่นะ ซึ่งเราดูแลซึ่งตรงเนี้ยทางทีมหมอรักษ์เนี่ยครับจะเข้ามาจัดการด้วย
ด้วยความที่ เรายังมีเรื่อง สาธารณสุขยังต้องสร้างเด็กของเรา สอนได้ดีอยู่แล้วนะครับที่ไม่ได้มีการเตรียมการเตรียมตัวครับซึ่งเทศบาลนครตรัง
ผมหมอรักบุญเจริญครับ เวทีนี้เป็นเวทีที่สี่แหละนะครับ ผมเนี่ยจะพยายามนำเสนอ สิ่งที่ผมและทีมบริหารและทีมสทช่วยกันคิดนะครับว่าเราจะทำอะไรให้กับทับเที่ยงเรานะครับเรามีอยู่แปดโรง มีอยู่ ศูนย์เด็กเล็กนะครับ มีเด็กนักเรียนอยู่ สี่พันกว่าคนตีว่าห้าพันคน นะครับ อันนี้ไม่ใช่โรงเรียนเอกชน นะครับไม่ใช่โรงเรียนเอกชน เพราะฉะนั้นผู้บริหารของเทศบาล จะต้องทำตัวให้เหมือนกับผู้บริหารของโรงเรียนเอกชนนะครับ ผมมองว่า เด็กของเราสี่ห้าพันคนเนี่ยนะครับ จะเป็นอนาคตของทับเที่ยงเรา นะครับ เด็กของเราสี่พันห้าพันคนเนี่ยครับ ไม่เหมือนกับเด็กในโรงเรียน เอกชนหรือว่าโรงเรียนดังๆนะครับ ตอน ตอนผลผลิตเนี่ยนะครับ ตอนกลาแหลกๆที่มาเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันนะครับคุณครูโรงเรียนของเทศบาล ต้อง ปรับภาระ มีงานนะครับมีการบ้าน ที่นักหน้าว่า เด็กโรงเรียนที่ ดังๆนะครับเพราะว่าโรงเรียนเทศบาลเนี่ยเป็นโรงเรียนที่เราเรียกว่า โรงเรียนขยายโอกาสนะครับหมายความว่าเด็กทุกคนในเทศบาล เข้ามา ต้องได้เรียนนะครับมีบางโรงครับที่ว่ามีการสอบ ก็คือโรงเรียนทอแปดนะครับเทศบาลอนุบาลฟันที่เป็นจริง แล้วก็มีโรงเรียน ทอซ่องคือกระพังสุรินทร์ นะครับนอกนั้นเป็นโรงเรียนที่เราขยายโอกาสให้เด็กในเทศบาลมีโอกาสได้เรียน นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับผมยืนยันกับพี่น้องถึงถ้ามีลูกมีหลานแล้วก็เรียนโรงเรียนของเทศบาลนะครับผมยืนยันว่า ผมตั้งใจที่จะให้ลูกหลานของพวกเราที่เข้าไปในโรงเรียนเทศบาลทุกโรงนะครับแค่แค่นี้ก็คือเทศบาลห้าวัดขนขันนะครับเด็กที่จบมาจากโรงเรียนเทศบาลทุกโรงนะครับจะต้อง มี ความพร้อมที่จะไปเรียนนะครับไปเรียนต่อไปศึกษาต่อที่อื่นนะครับผมจะให้ลูกหลานของพวกเราที่เรียนในเทศบาลทุกโรงนะครับจบมาแล้ว เราจะเรียกว่าสมาร์ท นะครับ จะไปเรียนต่อที่ไหนเนี่ย ทุกโรงเรียนที่ไปเรียนต่อจะต้องยินดีต้อนรับ นะครับพอเชื่อมั่นในคุณภาพ นะครับ ต้องอ่านคล่อง เขียนคล่อง คิดเลขคล่อง นะครับแค่นั้นพอ เพราะฉะนั้นครับเด็กปหนึ่งสองสามจบปสามต้องอ่านคลองเขียนคลองคิดคลองนะครับนี่คือโจทย์ที่เราตั้งครับปห้าปหก นะครับเด็กปสี่ปห้าปหก มีความรู้ นะครับวิชาพื้นฐานนะครับ วิทย์คณิตภาษา และผมตั้งเป้าไว้ว่า เด็กเราจบปหกนะครับไม่ว่าจะโรงเรียนควนขัน โรงเรียนมัดชิม นะครับโรงเรียนถาจีนหรือว่าโรงเรียนนาตาหลวง จะต้องสื่อสารภาษาอังกฤษได้ นะครับที่เด็กเทศบาลเรา คุณภาพยังสู้เขาไม่ได้นะครับสู้ได้เป็นบางโรงบางจุดนะครับเหตุผลสำคัญครับหนึ่งครับ ครู ถึงตั้งใจที่จะสอนเด็ก ดันมีภาระที่จะต้องไปทำอย่างอื่น นะครับต้องไปทำเอกสาร ต้องไปทำเรื่องโครงการ ต้องไปทำเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง นะครับต้องไปทำเรื่อง ใบเสร็จต้องวิ่งไปซื้อของมาจัดโครงการ สำหรับของเทศบาลเรา นะครับเวลาครูเราจะต้องไปทำเรื่องพวกนี้พวกเราทราบไหมครับว่าครูทำปือ ฝากเด็กนะครับฝากเด็กไว้กับครูอื่น อาจจะต้องครูหนึ่งคนควบสองห้องนะครับไม่ได้ซ่อนครับ แล้วก็เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นมาก็เป็นภาระเอกสารซึ่งไม่ใช่หน้าที่ของครู นะครับเพียงแต่ว่าเทศบาลเนี่ยเป็นหน่วยงานท้องถิ่นที่จะต้องมีโครงการจัดกิจกรรมมา เพราะฉะนั้นครูเราเนี่ยจะเสียโอกาสในการสอนเด็ก นะครับถ้าเป็นการทำธุรกิจหรือว่าถ้าเป็นโรงเรียนเอกชน ชั่วโมงที่ครูจะต้องไปทำอย่างอื่นนี่ถือว่าขาดทุน ขาดทุนทางเด็กขาดทุนทางครู ขาดทุนทาง พ่อแม่ของเด็กนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ ผมบอกว่าวิธีแก้อันที่หนึ่งคือคืนครูให้ห้องเรียนนะครับคืนครูให้ห้องเรียน ห้า คนที่จะต้องมาทำธุรการ ห้าคนที่จะต้องมาทำการเงินนะครับห้ามาเพิ่มแทนครูครับครูต้องมาสอนเด็กครับครูไม่ใช่ทำอย่างอื่นนะครับ เรื่องนี้ผมเคยนำเสนอเมื่อสี่ปีที่แล้วนะครับ ก็เสียดายที่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้ใช้ได้ทำ นะครับสี่ปีผ่านมาครับพี่น้องครับ เหตุการณ์เหมือนเดิมนะครับ เด็กเราเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นครับพี่น้องครับสี่ปีข้างหน้านะครับสี่ปีข้างหน้าให้เชื่อผมว่าเด็กเทศบาลทุกโรง จบออกไปอย่างมีคุณภาพครับ วิธีแก้ครับวิธีแก้อันที่สอง ครูต่างชาติครับ สมัยนายกแจ็คผมเป็นรองนายก เรามีครูต่างชาติ นะครับสอนเด็กทุกโรงเรียน ครูฝรั่ง สอนเด็กทุกโรงเรียน ตั้งแต่ท่อแปดไปจนถึงมัดชิมทุกโรงมีครูฝรั่ง ครูฝรั่งแล่งกับเด็กนักเรียนเรา รู้เรื่องมั่งไม่รู้เรื่องมั่ง นะครับแต่ว่าครูฝรั่งทำให้เด็กเราที่แล่งกันไม่รู้เรื่อง สนใจในวิชาภาษาอังกฤษ สนใจว่าครูแม่มนี้ที่ teacher นี้แกเดินบันปือแกกินอะไรนะครับแกเก้รถบันปืออันนี้คือวิธีการที่ว่า ทำให้กระตุ้นให้เด็กมีความสนใจในเรื่อง ของภาษาอังกฤษไปโดยปริยายนะครับ ถามว่าเหตุผลไรที่ครูฝรั่งครูต่างชาติตอนนี้ ให้ไปหมดแล้วนะครับไปอยู่เฉพาะโรงเรียนใหญ่ก็คือ โรงเรียนกระพังโรงเรียนวัดตันนะครับ ได้คำตอบครับพี่น้องว่า ไม่คุ้มค่า ไม่คุ้มค่ากับพี่น้องเรานึกแล้วว่าไอ้คำว่าคุ้มค่าเนี่ย จังตรงไหน นะครับ เพราะฉะนั้น ผมจะให้ครูต่างชาติเนี่ยกลับมาที่โรงเรียนนะครับไม่ว่าจะโรงเล็กโรงใหญ่นะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าเราจะให้เด็กป หกของเราสื่อสารภาษาอังกฤษได้ ทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นต้องเอาครูต่างชาติกลับมา คุ้มค่าไม่คุ้มค่า สั่งกันไม่ได้ครับแต่วิชาที่เราปลูกฝังให้เด็ก เรารู้ว่าเด็กได้วิชานะครับ ตอนนี้มีข้อดีก็คือว่า งบประมาณของเทศบาล ในสมัยหน้าในปีหน้า เราไม่ต้องลาดยางแล้ว นะครับ เรามีงบประมาณ เป็นร้อยล้านที่จะมาเอาทำกับเด็กนะครับเอามาจ้างกับครูไม่ว่าครูไทยครูฝรั่งจ้างธุรการจ้างการเงินนะครับนี่คือ สิ่งที่ผมอยากจะทำนะครับ ไม่ว่าอยากจะไปเรียนหมอไปเรียนวิศวะจะไปเรียนจุฬาไปเรียนธรรมศาสตร์ก็แล้วแต่ละครับ จะจ้างครับจ้างติวเตอร์มา ติวเตอร์มาจ้างมาสอนที่เรา มีออนไลน์ครับแต่ว่าไม่เหมือนกับตัวจริงเสียงจริงมาสอน นะครับมีคน ทักว่าแพง ค่าตัวแพง ผมก็บอกเหตุผลเดิมครับคือว่าตอนนี้ ปีหน้าเนี่ย งบประมาณเทศบาลเลื่อลุยเลย เอามาจ้างติวเตอร์ครับ เอามาจ้างติวเตอร์ให้เด็ก นะครับเอาเด็กหมอสี่หมอห้าหมอหกที่สนใจ แล้วก็จะได้อานิสงส์ไปถึงเด็กโรงเรียนอื่น นะครับนอกสังกัดเทศบาลซึ่งเราไม่ได้ปิดกั้นว่า ไม่สามารถจะมารวมกิจกรรมได้นะครับ งบประมาณนี้ผมคิดว่า ถ้าเราใช้ คุ้มค่าเด็กเรามีโอกาสไปเรียน นะครับในอาชีพในคณะ ในคณะที่เขาอยากเรียน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมจะให้มีติวเตอร์นะครับมาทำกันที่บ้านเรา เด็กไม่ต้องไปเสียเบียร์ไปหาดใหญ่ ไปกรุงเทพนะครับไปพักไปนอนพ่อแม่ก็เป็นห่วงเบียร์ก็เสียนะครับเอาที่บ้านเรานี่ นะครับเอาที่บ้านเรานี่ ผมคิดว่าพี่น้องทุกคนที่อยู่ที่นี้นะครับ ที่ได้ยินเสียง ทุกคนมีความคิดของเราเองนะครับเลือกคนที่เรามั่นใจ นะครับเลือกคนที่เรามั่นใจแล้วก็เข้าไปทำงานเพื่อประโยชน์ของพวกเราทุกคนนะครับขอบคุณมากครับ
เหลืองสอจอวีเบอร์ พร้อมทำงาน ไปเตะซองไปสี่